นี่วิวสามร้อยหกสิบองศานะคะ เรามาดูกันเป็นยังไง
โอ้ยก็น่าหาเนาะ เออ
นี่ เป็นหลุมเป็นบ่อ อากาศดี แสงสวยวันนี้
ไปค่ะ เร็วค่ะ
หมุนสามรอบ
ไปแล้วมึงไม่ต้องสามรอบ
โอเค ได้ จบทริปของวันนี้แล้วนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยได้มาที่บึงกาฬค่ะ เขาสามวาฬ ได้รูปสวยๆ อากาศดีๆ ช่วงนี้เนี่ยคนไม่เยอะนะให้มาวันธรรมดา